สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เกษตรมีดีวันนี้ พาคุณผู้ชมมาที่บ้านสวนเมลอนตำบลท่าพลับอำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทราของคุณแก้วปคุณาบุญก่อเกื้อ เกษตรกรรุ่นใหม่อีกคนหนึ่ง ที่เข้าร่วมโครงการพาลูกหลานเกษตรกรกลับบ้าน สานต่ออาชีพการเกษตร โดยออกจากการทำงานประจำมาเป็นเกษตรกร เชื่อไหมล่ะคะ ว่าจุดเริ่มต้นการปลูกเมลอนที่นี่ เพียงเพราะชอบทานเมลอน และใช้เงินลงทุนแค่ สามพัน บาทเท่านั้นเองล่ะค่ะ
แล้วเราก็เริ่มปลูกค่ะ เริ่มปลูกเมลอนแล้วก็เราไม่มีความรู้เรื่องเกษตรเลยค่ะ ถ้าถามว่าคนคิดจะทำเกษตร ถ้าฉันไม่มีความรู้ฉันทำไม่ได้ จริงๆมันเป็นมันเป็นข้ออ้างมากกว่านะคะ เพราะว่าอย่างของแก้วอะค่ะ แก้วไม่มีความรู้เลย คิดว่าเรื่องการทำเกษตรอะติดลบ แก้วไม่ได้เริ่มจากศูนย์ แก้วเริ่มจากการติดลบ แต่เราค่อยๆศึกษา ค่อยๆปลูก แล้วก็ศึกษาไปเรื่อยๆ
และจากการลองผิดลองถูกเรื่อยมาของคุณแก้ว ทำให้ปัจจุบันกลายเป็นบ้านสวนเมลอน ที่ปลูกเมลอนและพืชผักคุณภาพ รวมไปถึงการรวมกลุ่มเป็นสหกรณ์พืชผักผลไม้ เกษตรปลอดภัยสูงจังหวัดฉะเชิงเทราสมาชิกทุกๆคนจะนำเมลอนและพืชผักมาส่งขายที่บ้านสวนเมลอน ซึ่งเป็นจุดกระจายสินค้าสร้างรายได้ให้กับสมาชิกอีกทางหนึ่ง
ครับสำหรับสหกรณ์พืชผักผลไม้เกษตรปลอดภัยสูงนะครับที่ตั้งขึ้นมาเนี่ยเขาตั้งขึ้นมาเพื่อจะช่วยเหลือเกษตรกรให้รวมกลุ่มเพื่อจะสร้างความเข้มแข็ง นะฮะโดยใช้โครงการพระราชดำริของในหลวงคือเรื่องของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วปัจจุบันนี้เนี่ย การที่ใช้สหกรณ์มาเป็นตัวเชื่อมในการค้าขายเนี่ยก็คิดว่าจะแทบจะไม่มีหรือน้อยมากของสหกรณ์พืชผักผลไม้เกษตรปลอดภัยสูงเนี่ยตั้งขึ้นมาก็เพื่อจะช่วยเหลือเกษตรกรเป็นตัวเชื่อมเป็นตัวกลางในการที่จะ ค้าขายกับบุคคลภายนอก กับสหกรณ์ คือเดิมเลยเนี่ยทางสหทางเกษตรกร ขายสินค้า ผ่านพ่อค้าคนกลางทีนี้เวลาผ่านพ่อค้าคนกลางเขาเองเนี่ยเขาก็ไม่สามารถที่จะรู้ราคาได้ว่าเป็นราคาเท่าไหร่ ทีนี้เวลา พ่อค้าคนกลางจ่ายเงินส่วนใหญ่ก็จะจ่ายแค่ ถ้าดูในราคาตลาดเนี่ยอยู่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทีนี้สหกรณ์เราเองเนี่ยตั้งขึ้นมาก็เป็นตัวเชื่อม ในการค้าขายสินค้าให้เกษตรกรโดยที่เรียกว่า กำไรนั้นก็คืนสู่เกษตรกร
ผ่านไปเวลา สี่ ปีนะคะ เราได้หน้าร้าน เราได้ โรงเรือน ยี่สิบ โรงเรือนนะคะ เราได้ที่ประชุม เราทำทุกสิ่งอย่างในฟาร์มนี้ค่ะ ทั้งหมดเริ่มต้นแค่นี้จริงๆ บางคนบอกว่า เอ้ย จะ ถ้าอยากจะทำแบบนี้จะต้องมีทุนเยอะๆถึงทำได้ ถ้า แก้วมองว่าประสบการณ์มันซื้อซื้อไม่ได้ด้วยเงิน มันต้องใช้เวลาแล้วก็การลงมือปฏิบัติมันถึงจะได้ประสบการณ์ค่ะ
นอกจากนี้ที่บ้านสวนเมลอนยังเปิดให้เกษตรกรและผู้ที่สนใจอยากปลูกพืชผักปลอดภัยเข้ามาเรียนรู้ตั้งแต่วิธีการปลูก การทำโรงเรือน การดูแลไปจนถึงการขายอีกด้วยล่ะค่ะ
ให้เขาเข้ามาเรียนรู้เข้ามาดูที่ฟาร์มเรา เข้ามาได้เลยค่ะ เราก็ไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายอะไรเลย คืออันนี้เราก็เปิดสอนฟรีมาตั้งแต่เริ่มต้นอยู่ละนะคะ พอเขาเข้ามาแล้วเขาเอากลับไปทำได้ แล้วเขากลับมาบอกเราว่า พี่แก้วหนูทำได้แล้วนะ แค่นี้แหละ มันได้ความภูมิใจ ตอนนี้ภูมิใจมาก แก้วเดินตามรอยพ่อ เพราะฉะนั้น แก้วเป็นน็อตตัวเล็กๆค่ะ ที่สืบสานปณิธานของพระองค์ท่าน ถึงแม้ว่ามันจะเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่แก้วทำ แต่แก้วมีความรู้สึกว่าเนี่ย มันสุดๆแล้วของแก้ว แก้วก็ได้ทำ แล้วก็ยังจะทำอย่างเงี้ยต่อไปเรื่อยๆค่ะ